ไหมณิชา ชุดว่ายน้ำ
ค่ะ <laughs> ก็ได้เห็นกันไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวขอพักแป๊บนึง
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอมีโอกาสถ้าได้ไปทะเลไปอะไรอีกก็คงก็คงต้องเล่นน้ำอยู่แล้วอะเนาะ
แสดงว่าก็มีเก็บไว้ในแฟ้มภาพของเราไว้เยอะมากชุดว่ายน้ำ
ค่ะ ก็ save ไว้หลายลุคเหมือนกันค่ะ
เออ
จะของ Just Style ก็เป็นหนึ่งในลุคที่ save ไว้แล้ว
เหมือนช่วงนี้แบบเปรี้ยวขยันโชว์
No ก็ไม่นะคะ หนูว่าหนูนานๆทีไปทะเลนะ นี่เพิ่งได้ได้ไปในปีนี้เองอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเล่นน้ำสนุกสนานค่ะ
อืมเห็นเมื่อกี้บอกว่านายบอกว่าน้องณิชาต้องเลือกสีสันที่มัน
ตัดไหม
ชนะทะเลชนะวิว
อ๋อ
สวยชนะวิว
คือ ก็ไม่ใช่ว่าสวยชนะวิวค่ะ คือคือทะเลสวยแล้วอะเราก็ เวลาไปถ่ายรูปเล่นไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันแบบสีสันที่มันแบบจะเด่นออกมาจากทะเลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดการ
มันก็จะช่วยทำให้แบบ ไม่กลืนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเลือกชุดที่มันแบบเหมาะกับสรีระเราสีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องให้พี่โน่ตรวจก่อนนะคะชุดไหน
อืม ไม่ไม่นะคะ ถ้าตรวจเนี่ยให้แม่ตรวจก่อน
อืม
คือแบบแจ้งเพื่อ
<laughs> ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เห็น
ทราบแต่ไม่ได้ขออนุญาต
ก็เขาไม่นะคะ เขาก็ ฟรีสไตล์ค่ะไม่
ก็คือเลื่อนเห็นแล้วก็เออ เอ๊ะเลย
เห็นพร้อมทุกคนปะหรือส่งให้ดูก่อน
ไม่ไม่ได้ส่งค่ะ ก็วันนั้นอยู่กับแม่ก็ให้แม่ดูก่อนแค่นั้นเองค่ะว่าแบบ
อ่า ถ้าแม่ผ่านก็โอเค
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเขาเขาเคยแบบ request ไหมว่าแบบไม่อยากให้แบบ มันเปิดเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
ไม่เคย
request เลย
ไม่เคยหรือเราไม่กล้าถาม
ไม่
มีผู้แซวแซวไหมแซวแซวใส่อะไรอย่างเงี้ย
มีคอมเมนต์หลังลงภาพไหมฮะ
ตอนนี้เท้าหนูเกร็งมากแล้วนะ <laughs> ไม่ไม่ก็ก็คอมเมนต์หลังลงภาพ ไม่มีนะคะ ไม่มีก็ลงแล้วก็ก็ลงเลย แล้วก็ไม่ได้ถามก่อนว่าอันนี้เป็นไงอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ เคยถามเขาเหมือนกันตอนที่ยังไม่ได้ลงอะไรว่าแบบเออถ้าใส่อย่างนี้แล้วแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคใส่เลยคือเขาเขารู้สึกว่าตัวณิชาเองแบบไม่ได้ทำคือรู้ความพอดีตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาอะไรมาก
คือไว้ใจ
อืมน้ำเสียงปกติใช่ไหมไม่ได้นิ่งๆเรียบๆแบบว่า
อืม
แข็งแข็งไงใช่ไหม
มึงก็ลงไปเลยอย่างเงี้ย
ปกตินะคะ
เออ
แสดงว่าเขา
อืม
หรือมาเป็นตัวหนัง
ชมสวยทุกรูป
หืม
เขาชมสวย
เขาชมสวย
เขาชม
ทุกรูป
ลูก
เขาก็ไม่ได้ชมด้วยอะค่ะ
แต่เขากดใช่ไหมกด
<laughs> ก็
เขากดไลค์ไหม
ไลค์ใช่ไหม
ไม่ได้ดูอะค่ะก็
หรือไถผ่าน
เอ่อไม่รู้กันไม่
อืม
ไม่ได้ถามประเด็นนี้เลย
แต่เราก็แต่เราก็จะมีความเกรงใจเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกครั้งที่แบบใส่
<laughs> เอ่อ ถ้าเกรงใจเกรงใจตัวเองกับแม่มากกว่าค่ะ เราก็จะไม่ได้แบบว่าไปสุดขนาดนั้น
อืม
คือด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
ตัวเราเองจริง ๆ ถึงถ่ายมามันมีบางรูปก็เก็บไว้ดูคนเดียวนะ <laughs> คือไม่ได้แบบว่า กล้าลงไปซะทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมี limit ของเราอยู่ที่เรารู้สึก comfort รู้สึกสบายใจที่จะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืมเรื่องขุนพันธ์ที่พี่โน่
คือเหมือนเหมือนเหมือน
จะเอา character ไม่ออกจากตัว
เหมือนเหมือนพี่โนเขาเขาเล่นขุนพันธ์อยู่ช่วงหนึ่งแล้วเหมือนเขาสลัด
อ๋อ อืม
character ไม่ได้แล้วเหมือนมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวเขาที่เขาเคยมาให้สัมภาษณ์เลย
อืมค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงที่เราเจออ่ะ
เขาเอา
ตอนวันเกิดหรือเปล่า
ไปดีดกีตาร์หน้าบ้าน
ใช่ใช่คือคือตอนวันเกิดอ่ะเป็นตอนที่นั่งพูดกันว่าแบบเออไม่ต้องต้องต้องหาวิธีแล้วแหละที่จะที่จะเอาบางเอาตัวละครออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือวันนั้นเป็นวันที่แบบได้นั่งพูดคุยกันแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องคอยแบบโตโน่
อืมอืม อืมอืม
เรียกโตโน่อะไรอย่างเงี้ยแบบโตโน่แบบให้เขาให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้
อืมอืม มันมันมันดึงมัน
ดึงสติตัว
รู้ตัว
ดึง
มันดึงตัวดึง
ว่าว่าว่าหลุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดึงตัวเองกลับมา
ตา
ใช่
ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไร
เขาเปลี่ยนไปหรือว่าน้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปท่าทางเขาเปลี่ยนไป
คือจริงๆมันคือข้างในมากกว่าค่ะที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้เหมือนเวลาเราเราสนิทกับใครมากๆคนเราก็จะรู้ว่า inner หรือความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาเป็นสีอะไรอะค่ะแบบว่าสมมติสมมติแม่โกรธอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่า
อืม อืม
<laughs> มันคุกรุ่นข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะของพี่โน่ก็คล้ายๆกันก็คือจะมีความแบบไม่ใช่สีปกติของเขาดีกว่าค่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ่ะ
เออต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละให้มันให้มันรีแลกซ์ขึ้น
กลัวไหมตอนนั้นเองยังกลัวไหม
กลัวไหมหรอก็กลัวกลัวนะคะแต่มันมันเป็นความกลัวแบบหลายๆด้านไม่ใช่กลัวว่าเขาจะมาแบบ
ทำอะไร
เป็นเสือดำใส่เรานะไม่ใช่แบบนั้นคือก็ก็กลัวว่าแบบเออถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วแล้ว
มันจะติด
เออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลืนกินหมด
อืม
ก็ก็ต้องเอาออกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเราพูดไปงั้นเรา พี่โน่กลับมาเหมือนเดิมเลยไหมหรือว่า
มันต้องใช้เวลาแหละค่ะเพราะว่าเหมือนพอเขาเวิร์กช็อปกับตัวละครตัวนั้นนานๆบางอย่างมันก็ซึมมาอยู่ในตัวของเขาโดยไม่รู้ตัวตอนตอนที่เราจะเอ่อเอาเขาออกเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆ
ปล่อย
เอ่อเคลียร์ไปทีละนิดนะคะใช้สติใช้สมาธิในการดึงกลับมามากกว่า
อืม
แต่ตอน
อืม
แต่เหตุการณ์นั้นมันก็
นี้คือหายดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วค่ะดีดีค่ะจริงๆเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบช่วงที่เขาถ่ายขุนพันธ์อะไรอย่างเงี้ยตอน
อืม แล้วเขาเขารู้ตัวเขามาว่าเขามีสองร่างมีสองคนในหนึ่งร่าง
เขารู้หนูว่าเขารู้ตัวแหละค่ะแต่แต่บางอย่างเขาก็อยากคีปไว้เพื่อที่พอวันที่ไป
ไปทำ
ถ่ายหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้จะได้มาเลยแล้วเขาก็ทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาด้วยคือเขาตั้งใจมากๆจริงๆซึ่งก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากเลยที่แบบว่าทุ่มเทกับงานงานหนึ่งได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าพอในเป็น
แสดง
part ของส่วนตัวก็รู้สึกว่าเต็มที่ได้แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้เหมือนได้แบบโตโน่คนเดิมกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่อยหัวเราะอีกแล้ว
<laughs>
ณิชาอย่างณิชาเองเคยเตือนเขาไหมคะว่าแบบว่าทั้งร่างกายทั้งจิตใจเขาจะแบบใช้เปลืองมากเลยอะกับ
เออเพราะว่าเขาเล่นอะไรเขาก็อินตลอดเราเป็นห่วง
เออ
ตอนตอนซ้อมก็มือแตกอะไรอย่างเงี้ย
เขามากับ
อืม คือจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ณิชาไม่ห้ามค่ะ
เออ
คือณิชารู้สึกว่าแบบ อืม มันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ ที่เราจะทุ่มเทกับงานงานหนึ่งที่เรารักมากๆ ซึ่งณิชารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เอ้ย มันทุ่มเทได้ แต่หลังจากทุ่มเทแล้วอะเราก็ต้องอย่าลืมมา
อืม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 
ฮีลตัวเองด้วย เยียวยาตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่า แต่ว่าบางทีช่วงพี่โน่รับงานเยอะๆ มันเหนื่อยมากๆ มัน มันไม่มีเวลาได้ฮีลตัวเองเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีแค่จะบอกว่าแบบถ้ารับอะไรที่มันหนักมากๆแล้วอะ ล็อกเวลาพักให้ตัวเองสักนิดนึงก็ได้ เพื่อที่จะฮีลตัวเองนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างเวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมีห้ามไหมคะเขาชอบทำอะไรแผลงๆผาดโผนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ห้ามเหมือนกันค่ะ แต่จะมี มีที่บอกว่าแบบ เออ ดูแลตัวเองดีๆ คือ คือก่อนหน้านี้มันจริงๆมันนานแล้วแหละที่แบบว่าเขาโยกจนเขาปวดคอ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ ก็ ก็
คอเคล็ด
แล้ว แล้วมันมีช่วงนึงที่แบบ ช่วงนี้ก็เหมือนกันแหละค่ะ แบบคอนเสิร์ตติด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 กันเลย แล้วถ้าเขาโยกอย่างงี้ทุกวันน่ะ
เออคอมันจะพัง
กล้ามเนื้อมันต้อง
อักเสบล่ะ
เป็นอะไรแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีบอกเขาว่าแบบ save save พลังนิดนึง แต่คือก็เข้าใจได้ว่าเวลาพออยู่ตรงนั้น แล้วเขารับส่งกับคนดู แล้วมันสนุกไปด้วยกันนะคะ เราก็ เขาก็เต็มที่กับงาน เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้าอะไรที่ตราบใดที่มันยังไม่อันตรายเกินไป ก็ ก็เต็มที่เถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
กลับมาต้องคอยนวดถือเอายา
ไม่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 
หาหมออะไรเงี้ย
ใช่ก็ให้เขาเรียกหมอนวด เรียกป้ามากดให้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรามีการพาเขาไป check up มันเพราะว่าเหมือนเขาใช้ร่างกายเกินอายุที่เป็นอยู่
ร่างกายเออทางใช้หนัก
ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
แต่ ไม่เคยพาไป check up นะคะ แต่มีที่พี่โน่เขา เขาแบบตรวจร่างกายตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จริงๆเขา
อืม
ความแข็งแรงของเขาเด็กกว่าอายุเขาเยอะมากๆค่ะ
อืมอืมอืม
คือเป็นคนแข็งแรงมาก แต่ว่า ทางเรื่องทางเรื่องแบบ ร่างกายหรือว่าจิตใจอื่นๆมันก็ต้องดูแลไปแหละค่ะแบบก็ต้อง
อืม
follow ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่
เป็นไง
จริง ๆ เห็น จริง ๆ แล้วเราเห็นว่ามีร้องไห้ด้วย
ตอนที่เรานั่งปรับความเข้าใจกับพี่โน่อย่างเงี้ยมีแบบถึงขั้นร้องไห้ด้วยใช่ไหมกับพี่โน่
เออ
ใช่ค่ะ เพราะรู้สึกว่าคือ คือ ช่วงนั้นด้วยความที่ตัวละครเสือดำ ถ้าใครได้ดูแล้วก็เป็นตัวละครที่เครียด มากๆ คือไม่ใช่แค่เครียดด้วยค่ะ มีความ คุกรุ่นอยู่ในใจเยอะมากๆ เขามีเรื่องราวในอดีตที่มันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย พอ พอบางทีเขา ติดกลับมาบ้านด้วย เราก็จะรู้สึกถึงความหม่นหมองตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีที่รู้สึกว่าว่าแบบไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ
ร้องเลย
คือเราร้องไห้เพราะกลัวหรือว่าร้องไห้เพราะสงสารเขาหรือว่ายังไงณิชา
คือ ไม่อยากให้เขาเป็นมากกว่าค่ะ
อืม
แต่เราอะเข้าใจได้ในตอนที่ทำงาน
เออ
แต่พอถ่ายหนังจบแล้วก็อยากให้แบบ
อืม ให้มันเคลียร์
ให้เขา ให้เอาออกไปเร็วๆได้ไหม เพราะว่าเพราะว่าเราอยู่มันก็ได้รับพลังงานแบบนั้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ